เลยนะคะพี่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าฝ้ายผสมลินินผ้าดีมากๆตัวนี้ลายสวยเลยค่ะพี่งานนะคะพี่เป็นคอปกแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็กระดุมนะเป็นผ่าหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่เป็นกระดุมสีดำนะแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้ค่ะผ้าลินินเอ้ยผ้าฝ้ายผสมลินินนะตัวนี้ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในงานสวยมากๆและก็มีกระเป๋านะคะพี่ล้วงตรงนี้นะเป็นทรงแบบคล้ายๆจิงโจ้นะตัวนี้นะกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างมีนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า46ค่ะพี่ความยาวชุด45นิ้วนะงานเป็นชุดเดรสนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยนะคะพี่จริงๆใส่ได้หมดนะพี่34 36 38ได้หมดเป็นทรงตรงๆ feel ใส่สบายๆเลยแล้วงานสวยมากๆผ้าไม่พองค่ะให้พี่พิเศษ259เท่านั้นพี่เอาไปแค่259ผ้าดีมากๆนะอกหน้าผ้า46นะคะพี่ความยาวชุด49ไอ้45นิ้วนะความยาว45นิ้วให้พี่แค่259เท่านั้นนะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสด้วยนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะมันจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆเลยนะคะพี่เหมือนสีครีมนะลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ถ้าพี่สั่งสีครีมพี่จะได้ตัวนี้นะให้แค่259ค่ะพี่ถ้าพี่สั่งตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้ขอพิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะพี่นะลายจะเป็นแบบนี้นะคะพี่เป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับนะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะตัวนี้นะคะพี่สีแดงลายจะเป็นแบบนี้นะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ให้พี่แค่259เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะเป็นฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายผสมลินินผ้าดีมากๆตัวนี้ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในให้พี่แค่259เท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้ขอเรียกสีแดงเลือดหมูนะ พิมพ์ตามสีที่แม่ค้าบอกนะจ๊ะพี่และถ้ารับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีน้ำตาลนะ ตัวนี้นะคะ พิมพ์ตามสีที่แม่ค้าบอกนะจ๊ะพี่และถ้ารับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีน้ำตาลนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้สีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะพี่จะได้ตัวนี้นะคะพี่ให้พี่แค่259เท่านั้นงานสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้ เริ่มเลยนะคะพี่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะเป็นเดรสผ้าฝ้ายผสมลินินผ้าดีมากๆตัวนี้ลายสวยเลยค่ะพี่งานนะคะพี่เป็นคอปกแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็กระดุมนะเป็นผ่าหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่เป็นกระดุมสีดำนะแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัว